จากวัดป่าใหญ่อุบลนะว่าได้กินข้าวกันมากินข้าวทางกองด้วยการนะครับบ่เป็นว่าจะเป็นทางกาฬสินธุ์ก็ดีนะครับทาง พยัคฆภูมิพิสัยก็ดีนะครับอุบลก็ดีนะครับ มาจากห้วยห้วยลาดบุรีรัมย์ก็ดีนะครับก็มากินข้าวกินน้ำนะครับ ผู้กองด้วยการมีตำบักหุ่งพอได้กินอยู่นะครับตำบักหุ่งพอได้กินอยู่ครับผม ครับลงทะเบียนนะครับประเภทประดับไฟสวยงามนะครับก็จะเริ่มทำการแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ หรือหกโมงแรงบันเฮาส่วนประเภทขึ้นสูง บินสูงนะครับก็เริ่มตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับหรือเวลาบ่ายสามโมงนะครับ วันนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับที่เดินทางมาจากไกลจากไกลนะครับมาลงทะเบียนเอาหมายเลขนะครับ หมายเลข แข่งตาม
โอ้สวยงามครับพี่น้องครับ สวยงามแฮง งานว่าว อำเภอรัตนบุรีครับพี่น้องครับ โอ้ลมแฮงครับ โอ้ยลมครับ โอ้ยพลิ้วสวยงามมากเลยครับพี่น้อง
ใกล้ที่แล้ว มากกว่าไปเรียนกับตัวมาความประดับ ดูพี่น้อง รถรถไปนะครับกำลังใจบัตรหกเมตรนะครับพวก อย่างนี้นะครับใกล้ที่แล้วนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับว่าบ่ายสอง ลองมันนะครับ
สำหรับเราวาวจุฬานะครับกับมาลงทะเบียน บินสูงได้นะครับแต่บ่ได้เข้าประกวดในการแข่งขันนะครับเพราะว่า ในปีนี้ คณะกรรมการกำหนดไว้เฉพาะวาวสองห้องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับมาลงทะเบียน โชว์ได้นะครับ ลงทะเบียนทางนี้เลยนะครับเด้อประดับไฟ ตอนแรกนะครับ
สาเกตนครทีมงานสาเกตนครเออก็ได้ส่งลงประกวดนะครับเมื่อนี้ เพิ่นว่า แม่นน้อยกว่านักกระสร้างเถาะเพิ่นว่าแบกน้ำหนักอย่างเดียวพะนะทีมงานเพิ่นว่า พอดีนะครับสองเมตรพอดีนะครับพลาดนะครับ
ลมแรงคักครับพี่น้องครับ
อ่าพี่น้องจากกาฬสินธุ์นะครับก็เอาเอ่อ วาวมาลงทะเบียนนะครับ เออพี่น้องสมเด็จนะครับอำเภอสมเด็จกาฬสินธุ์นะครับเออเอาวาวมาลงทะเบียน แข่งความสูงชันนะครับตอนนี้ ทดสอบนะครับ อาณากองอำนวยการนะครับพยายามนะครับขอความ อนุเคราะห์นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับท่านกรรมการกำลังวัดเชือกนะครับวัดเชือกเพื่อจะให้การแข่งขันนะครับพี่น้องก็ จะเป่าเอา วาวมาเรียนหนากองอำนวย
ไม่ยอมนะครับอีสานทีมนะครับขึ้นหมู่ว่าวได้เลยนะครับ
คอยได้ช็อตพระน้ำใดจะไปเอาลงเด้อ
มาแล้วครับทีมงาน
สงสัยหลวงพี่เสร็จกิจแล้ว
ทีมงานยังครับ
ต้องผิดจากเฮ็ดอันตลกตลก
ฮะ วันอาทิตย์นะครับทีมงาน วันอาทิตย์
วันละสิบปากคนสี
วันอาทิตย์โอ้วันอาทิตย์นะครับ รับ
ขึ้นว่าวเลยครับขึ้นว่าวเลยดวงสีแดงตั้งท่าขึ้นเลยครับหนึ่งสองสาม
อยู่ที่ร้อยห้า ร้อยห้าจะสั้นตัวไม่ขึ้นไปแล้วร้อยเก้า ร้อยสิบผ่านร้อยสิบสาม ร้อยฮึบฮึบ นะครับนิ่งครับนิ่งอยู่นะครับร้อยเอาคืนคืนสามสิบวิผ่านไปนะครับ รอครับรอรอล่มครับรอดวกก็ สักน้อย ตอนนี้ร้อยหกสิบสี่สิบวินาทีสุดท้าย อึบอึบโค้งสุดท้ายแล้วบืนลูกบืนอึบสู้ลูกสู้สู้ลูกสู้ครับหมดเวลานะครับ ร้อยหกสิบสี่นะครับ
สวยงามครับพี่น้องครับ
หนึ่งหกหนึ่งนะครับ ทีมงานบาวฟิล์มคุณร้อยเอ็ดนะครับ
เอาวาวลงทาง
ทางที่ไปครับ
ที่เลยก็ได้ทางขวามือก็ได้ลงทางขวามือเลยละขวามือ
อาจจะเป่าจะเป่าอันระวังดวงท่องชาตินะครับ
มาแล้วดวงธงชาติเข้ามาเลยดวงธงชาติเข้ามา
ระวังระวังเออดึงไปพุ่นนะ
ดึงดึงคนละเพียงดวงธงชาติเข้ามาเลยครับดวงธงชาติเข้ามาเลย ดวงสีแดงๆเข้ามาเลยครับดวงสีแดงขึ้นเลยนะครับดวงสีแดงอยู่ไกลๆนะครับ
มาแล้วทีมงาน
ขึ้นเลยครับ
สุดยอดครับพี่น้องครับ
ที่นี่
ขึ้นเลยครับ
วาวสูงชันนะครับห้องปิดลับนะครับห้องปิดลับลงทะเบียนแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่ความสวยงามนะครับที่ห้องยังเปิดลงทะเบียนอยู่นะครับ
ไม่หยังโอ้ย
หนึ่งสองไป แต่งวาวอยู่นะครับพร้อมนะครับ สิทธิโชค
สิทธิโชคครับเข้าซองเลยครับ
พร้อมแล้ว นะครับเออเข่าฐานนับรีเลยห้าวิ
จับตัวกันมาทีมงานนะครับขึ้นว่าได้เลยนะครับทีมงาน
สามสิบไปแล้ว ร้อยสามสิบเอ็ด
สลาวุธ จตุนะครับ
นะครับ
ลำดับที่เจ็ดสิบเจ็ดครับขึ้นว่าได้เลยนะครับ
สามสิบวิผ่านสามสองสามสาม
นะครับประชาพันธ์นะครับไปถึง
อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม
ทีมงานสลาวุธจตุนะครับ
สามสี่ ทีมงานบ้านบืนลูกบืน
สามสิบมาครับ
บืนลูกบืนห้าวินาทีสุดท้าย นะครับ หมดเวลาร้อยสามสิบห้าวัยรุ่นบ้านไฟ
ครับ
ดวงที่หนึ่ง
มาเลยขึ้นมาเลยครับ
วัยรุ่นบ้านไฟดวงที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าครับระวังระวังระวัง
วิ่งมาบอกกัน
ระวังลาวออกขวาครับออก
มาเลยครับเข้าซองเลย ว้าวที่มันยังบวกนี่มันยังเป็นดาวมาแข่ง บวกเป็นบวกเขาเอง เอาเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย มงคล ที่วัดนะครับ ลำดับที่เจ็ดสิบแปด
นะครับตอนนี้อยู่ร้อยสามสิบเก้ารวมมานอกสัปดาห์ไปลูกไปสี่สิบห้า สี่สองสี่สาม อ่าเจ็ดเสียสี่สี่ สี่สิบสี่เอาบืนลูกบืนอึบอึบ เอาบืนลูก อ่าสามสิบวิผ่าน นะครับ เอา บืนลูกบืนบืนลูกบืนอึบอึบ นะครับ เอายืนนิ่งอยู่นะครับตอนนี้